สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้แอดก็มาในรูปแบบของคลิปเสียงนะคะ ก็แอดก็ไม่ได้เข้ามาคุยกับเพื่อนๆนานเลย แล้วก็แถมยังไม่ได้ลงคลิปนิยายให้อีกต่างหาก ก็แอดก็ขอโทษก่อนเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่มาลงคลิปให้เพื่อนๆนะคะ คลิปเสียงให้เพื่อนๆเนี่ย ก็มีอยู่สองเรื่องที่แอดอยากจะแจ้งให้เพื่อนๆทราบ ก็คือเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของเอ่อของขวัญปีใหม่ที่แอดได้เตรียมไว้ให้กับทุกคนแล้ว เอ๊ะ ไม่ใช่สิ อ่า ต้องบอกว่าเป็นของขวัญสำหรับผู้โชคดีทั้งห้าท่านที่จะได้จากแอดเนาะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ก่อนอื่นเราก็คงต้องเล่นเกมกันก่อน ซึ่งเกมเนี่ยเดี๋ยวแอดจะไปโพสต์ในที่ชุมชนไว้ให้ ต่อจากนั้นเพื่อนๆก็เข้าไปเม้นไปพูดคุยที่โพสต์ได้เลย ใครจะเม้นจะอะไรยังไง จะวิจารณ์อะไรยังไงแอดได้หมด จะวิจารณ์แบบให้แอดปรับปรุงตัวยังไงหรือแบบทำนิยายแนวไหนอะไรอย่างเงี้ย ให้เกี่ยวกับช่องเรานะคะ ในช่วงระยะเวลาสามเดือนที่เพื่อนๆกับแอดได้รู้จักกันนะคะ แต่ขออย่างหนึ่งว่าอย่าเป็นเรื่องเซนซิทีฟนะคะ อันนี้แอดขอเลยเพราะว่ามันไม่ มันไม่ มันไม่ควรพูดนะคะ แล้วต่อจากนั้นน่ะ แอดก็จะเข้าไปดูรายชื่อของเพื่อนๆที่เข้ามาเม้นใต้โพสต์ แล้วก็จะ list รายชื่อทุกคนออกมา คือแอดจะ list รายชื่อทุกคนออกมาหมดเลยนะคะ ก็พอ list ออกมาเสร็จปุ๊บ แอดก็จะมาจับฉลาก จับฉลากให้ได้ผู้โชคดีทั้งห้าท่าน เสร็จแล้วแอดก็จะเอารายชื่อทั้งห้าท่านเนี่ยไปโพสต์แปะไว้ที่ชุมชนเหมือนเดิม ถ้าผู้โชคดีคนไหนที่รู้ตัวว่าเป็นชื่อของท่านก็ให้รีบติดต่อแอดกลับมาที่เพจนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าทักไปหาแอดใน inbox ไม่ได้ ก็แท็กหาแอดที่เพจได้เลย เดี๋ยวแอดจะเอา Facebook ส่วนตัวทัก inbox ไปหานะคะ ย้ำนะคะ ทัก ทักไปหาโดย Facebook ส่วนตัวของแอดเลย แล้วถ้าเกิดว่าทั้งห้าท่านเนี่ย ไม่มีใครติดต่อกลับหาแอดสักคนเลย แอดถือว่าสละสิทธิ์นะคะ แอดให้เวลาสามวันนะคะ ที่ติดต่อกลับมาหาแอด แค่สามวันนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็แอดก็จากนั้นแอดก็จะจับฉลากใหม่ ซึ่งคนที่เขาไม่ติดต่อกลับมาคือสละสิทธิ์หมดแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์แล้วนะคะ เราก็จะให้โอกาสคนอื่น แล้วจับฉลากใหม่พอได้ครบทั้งห้าคนก็ให้ติดต่อกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ถ้าไม่มีใครติดต่อกลับมา แอดก็จะทำเหมือนเดิม จับฉลากใหม่เหมือนเดิมนะคะ ก็ ตามนี้นะคะทุกคน ถ้าใครได้ฟังแล้วก็อย่าลืมนะคะ เผื่อเป็นผู้โชคดีในหนึ่งในห้าคนนั้นนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องนิยาย นิยายก็แอดรู้สึกผิดมากเลยอะ นิยายแอดก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีเท่าไหร่นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งแอดก็ติดงานหลายๆเรื่องเพราะว่ายังเคลียร์ไม่ได้เลยเหมือนกัน แต่ว่าคิดว่าหลังปีใหม่เนี่ยค่ะ ทุกอย่างน่าจะโอเคแล้วแหละ พร้อมนิยายแล้วก็ทั้งเรื่องนิยายของคุณอิงพัฒน์แล้วก็คุณพลอยใสนะคะ แล้วจากนั้นก็จะมีเรื่องใหม่มาลงให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ แอดก็คิดว่าน่าจะหลังปีใหม่ทุกอย่างน่าจะโอเคขึ้นแล้วล่ะ รวมถึงนิยายก็ที่แอดได้บอกไปว่าก็คงจะเป็นหลังปีใหม่ถึงจะได้ลงให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ก็เพราะฉะนั้นก็เลยวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาอัดคลิปเสียงให้เพื่อนๆก่อน แล้วสุดท้ายนี้ก็แอดขออวยพรปีใหม่ล่วงหน้าให้กับเพื่อนๆเลยแล้วกันนะคะ แอดก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ใครเดินทางไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังตัวด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็พี่โควิดเรานะคะ ก็คงต้องอยู่กับเราไปอีกนาน ยังไงก็สวมแมสนะคะ อย่าลืมแมสเด็ดขาด แล้วก็เจลล้างมือไปไหนมาไหนก็เว้นระยะห่าง อย่าไปแหล่งชุมชนนะคะ ก็เป็นห่วงเพื่อนๆในเรื่องนี้ค่ะ เรื่องสุขภาพมากๆเลย ก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะทุกคน ปี สองศูนย์สองหนึ่ง นี้ก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีแฟนนะคะ ก็ให้ได้เจอแบบคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ถ้าเกิดใครมีแฟนอยู่ก็ขอให้รักแฟนมากๆนะคะ แต่ว่าสำคัญเลยอย่าลืมคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านกันนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้าเกิด อ่า ใครยังไม่มีแฟนเนี่ย ถ้าไม่มีคนบอกรักเนี่ยก็มาบอกรักแอดได้นะ แอดก็ยังไม่มีแฟน แอดก็คงจะโสดข้ามปีเหมือนกันค่ะ <laughs> ก็เอาละค่ะ ก็สุดท้ายละ แอดก็ขอให้ทุกคนโชคดีในทุกๆเรื่องนะคะ หน้าที่การงานเงินเดือนก็ให้เงินเดือนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกันทุกๆคนนะคะ แล้วก็แอดก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ในช่วงระยะเวลา สาม เดือนที่เข้ามาติดตามแอดนะคะ ก็ทุกคนก็ยังอยู่น่ารักเหมือนเดิมเลย ก็ทำให้แอดแบบมีความสุขไปด้วยที่เวลาเพื่อนๆได้เข้ามาพูดคุยในใต้คลิปที่แอดได้อัพลงไป แอดก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวปีหน้าเราก็มาเจอกันอีกเหมือนเดิม และก็ยังจะอยู่กับเพื่อนๆไปอีกนานนะคะ ไปแล้วนะคะ Happy New Year สองศูนย์สองหนึ่ง ค่ะ